ปินปินพร้อมหรือยังกับปาร์ตี้โครงกระดูกควันหลงวันฮาโลวีน
พร้อมแล้วค่ะ แต่มีอะไรจะถามค่ะพี่กุ๊ก ทำไม ใส่ชุดนี้เต้นมันจะสวยเหรอคะ
โอ้ยสวยแน่นอนโครงกระดูกแบบนี้นะสีแดงนะเลิศเพราะว่าปาร์ตี้โครงกระดูกเนี่ยวันนี้นะมีแต่คนใส่สีขาวใช่ไหมปาร์ตี้โครงกระดูกเราสีแดงไงเป็นโครงกระดูกเลือด
โอ้
โอเคอ่ะโพสอ่ะเตรียม อ่ะนะ
ต้องทำไงนะคะพี่กุ๊ก
ตาเมียวกรือ1 2 3ตาเมียวกรือโอเคน่ากลัวกว่านี้กรือกลัวกว่านี้ กรือ น่ากลัวกว่านี้อะกว่า
อะมันกลางค้างอะกลางค้างอะ
กลางค้างอ่ะ
เอ้ากำค่ะโอ้ยก็อย่าไปขนาดนั้นเอาแค่กรืดแบบน่ากลัวตาหนูต้องมองแรงเราอ่ะจะต้องออกมาจาก inner ภายในสู่ภายนอกค่ะให้ความน่ากลัวมันออกมาจากแววตาอย่าไปเกรงปากมาก รู้ไหมเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย วิ่งหนีอะไรกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะปินปิน
ใช่ไหมคะหนูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยหนูก็อยู่กับพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
หรือว่า
มันจะมีลางสังหรณ์
เกิด แรงสังหรณ์อะไรเหรอ
อ๋อหรือว่ามันจะมีการวิ่งหนีปีศาจเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
วิ่งหนีปีศาจเหรอ น่าสนใจมากเลยอะ
หรือว่าเราจะวิ่งไปดูตรงนู้นดีคะว่าเขาวิ่งหนีอะไร
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยเราไปบินโดรนดีกว่า
เอาค่ะเอาค่ะ
โอเคโอเคไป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 ตามมีครือข้างในไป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  ปีนเรามาหาที่บินโดรนกันดีกว่าเอาตรงนี้แหละว้าย
เฮ้ย
นี่มันคนยากไร้นี่
คนยากไร้บ้านแกสิ
คนยากไร
บ้านแกสิ บ้านแกสิ
ว้าย
นี่แฟชั่นติดแอร์ชุดขาดระบายอากาศนะจ๊ะ
โอ้โหแฟชั่น โอ้โอ้ด่าแรงมากเลยโอ้โหเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแฟชั่นมานั่งตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องแฟชั่นอันนี้ก็แฟชั่นกระดูกอันนี้ก็แฟชั่นชุดระบายอากาศแต่ตอนนี้เราต้องไปบินโดรนดูปีศาจกันก่อนนะทุกคน
จริงด้วยค่ะพี่กุ๊กหนูเกือบลืมเลย
ว่าแต่ บินโดรนดูอะไรจ๊ะ
โอ้ยบินโดรนดูปีศาจไงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอเด็กวิ่งหนีกันท้ายหมู่บ้านอะ
อ๋อ ฉันได้ยินละ ฉันนอนอยู่ตรงนี้ เสียงดังลั่นมาถึงฉันเลยจ้ะ
ใช่ไหม โอ้จ้ามาบินโดรนกันเลยทุกคนอ่ะพร้อมแล้วนะนี่เมื่อกี้ตรงที่เขาวิ่งกันมานะ แต่ไม่มีคนเลยนะเด็กๆวิ่งกันไปหมดแล้วอะเฮ้ย ซูมดูมีการก่อสร้างติดริมน้ำ
มีแม่น้ำ
ใช่มีแม่น้ำแล้วก็เฮ้ย วัวหรือควาย
หรือว่ากวางค่ะ
เดี๋ยวนะตัวแดงๆ เป็นวัวหรือควายอะ หนูว่า
หนูว่าน่าจะวัวนะคะเดี๋ยวนี้ชาวนาชอบพามาปล่อยเยอะเกิน
หุยจริงเหรอหุยน่ากลัวมากเลยไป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 กันต่อ อันนี้คือตรงนี้นะคะก็คือทุ่งนานะที่เขาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็น การไกวของต้นไม้ปะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างเฮ้ย
อุ้ย
มันหนีเหมือนเด็กเมื่อกี้เลยนี่คะ มันหนีไปไหนกันน่ะ
เฮ้ยจริงด้วยวัวหนีเหมือนเด็กเมื่อกี้เลยอะทุกคน หรือว่าวัวมันจะรู้ว่าไงว่าที่ไหนไม่ปลอดภัยที่ไหนปลอดภัยอะไป ไปกันต่อ วัวหนีทุกคนวัวหนีประมาณ3,800,000 ตัวอันนี้ตรงถนนนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนพวกเมื่อกี้เขาวิ่งหนีอะไรกันมาเนาะ
หนูนี่อยากรู้มากเลยค่ะพี่กุ๊ก
นี่ค่ะคาใจมากเสียง
ไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าจากแม่น้ำนี้ก็จะเป็นพญานาคหรือเปล่าเฮ้ย
มีอะไรลอยอยู่คะ
เฮ้ย
เราซูมเข้าไปดูนะคะ
นั่นน่ะสิทุกคนตัวอะไรลอยอะ
กวางหรือเปล่าคะพี่กุ๊ก
เฮ้ย เป็นศพของตัวเมื่อกี้ลอยน้ำ เฮ้ยทุกคนโคตรโหดเลยอะเฮ้ยอย่างนี้ใครจะไปกล้าเล่นน้ำตรงนี้ล่ะเดี๋ยวไปดูตรงสะพานไหมเผื่อเราเจอตัวต้นเรื่องเนาะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
จะกระโดด
เฮ้ย
ไม่ ใครกระโดดน้ำ หรือว่าเขาร้อน เนี่ยเหมือนเราร้อนเลยตอนเนี้ย
หรือว่าแฟนจีย่าหรือเปล่า
แฟนจีย่าเหรอ
โอ๊ยแฟนบ้าแกสิ
โอ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไปกันต่อ คือตอนนี้นะทุกคนเราไปดูที่แม่น้ำเมื่อกี้ที่ชายคนนั้นกระโดดลงมานะ แต่เราก็ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
อุ้ย นี่มันถ้ำอะไรเหรอคะ
ถ้ำตรงแม่น้ำไปแม่น้ำ
ใหญ่มาก
เฮ้ยนี่มันเป็นถ้ำที่แบบเฮ้ยไฟอะไรสีแดงๆ
มันมีเขา
มีเขา
มีมืออันใหญ่
อ๋อ กวางยืนสองขาใน Roblox ค่ะ
เฮ้ย แต่ว่ากวางตัวเนี้ยมันแพ้แสงไม่ใช่เหรอคะ
แพ้แสงกลางวันนะ
โอ้ยไม่ตามเทรนเลยค่ะมันพัฒนาไปไกลแล้วค่ะ
โอ้จริงเหรอโอ้ยมันพัฒนาแล้วมาดูกันต่อไอ้ตรงถ้ำที่เดิม เฮ้ย
ดูมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เฮ้ยนี่ถ้ำว่าใหญ่แล้วนะตัวมันใหญ่กว่านี้อีกอะ
ยืนสองขาจริงด้วย
โอเคเราตามมันดีกว่าไหมมันเดินออกมาถ้ำละ
เอาค่ะ
เฮ้ย ดูดิมันยืนสองขาคือกวางปกติมันจะสี่ขาไง เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้นะเราเจอมันเฮ้ยมันเข้าไปในโม่งละ เฮ้ย
มาเล่นน้ำเปล่าอุ้ย อาจจะร้อน
หรือว่ามันเป็นตัวที่ล่อคนเมื่อกี้ให้กระโดดลงน้ำอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
นี่เราตามมันทุกคน ดูดิถ้าเป็นกวางธรรมดาน่าจะจมน้ำแล้วแต่มันยืนสองขากระโดด มันกระโด ได้ อุ้ยมันสะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะ
มันน่าจะพัฒนาเหมือนที่ปินปินบอกจริงนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิไปกันต่ออันนี้คือมันเดินไปละ เดินไปไหนใส่ตูดดุกดิกด้วยนะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไล่ฝรั่งในป่าแสดงว่าเป็นฝรั่งที่เดินป่าไง
ฝารังฝารัง
ช่วงที่เขาฮิตเดินป่าไงใช่ไหม
ดีนะคะหนูไม่ไปเดิน
โอ้นั่นน่ะสิไปกันต่อเฮ้ยอันนี้บ้าน
มาที่หมู่บ้านแล้ว
โอ้ยมันผ่านมาที่หมู่บ้านแล้วมันก็
พังเลย
ทำลาย เฮ้ยทำบ้านเป็นรูเจ้าโว่แบบนี้ฝนตกก็คือโอ้โหน้ำเข้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะแย่มากๆเลยเนาะเฮ้ยทุกคนอันนี้คือบ้านโอ้โห
อุ้ยมันไล่
หมู่บ้านนี่คะนี้
เฮ้ยมันไล่ทุบบ้านอุ้ยอันนี้เป็นรีสอร์ททุกคนไม่ใช่บ้าน
พังหมดแล้วมั้งคะน่ะ
โอ้โหเป็นรีสอร์ทที่แบบว่าอยากไปมากเลยรีสอร์ทริมน้ำ
แต่ว่าแรงมันต้องเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่เฮ้ย
นี่ไง
ว้าย
อุ้ย
ว้ายมันเปิดเอาวัวเหรอวัว
อุ้ยมันจะกินหรือเปล่าคะนั่นน่ะ
ว้ายทุกคนมันเป็นภาพที่แบบว่าโหดเหี้ยมไร้ปานีสุดๆไปเลย โคตรโหดเลยทุกคน ไปกันต่อ เฮ้ยนอกจากที่มันจะกินวัวกินควายกินอะไรแล้วนะมันก็ยังจะแบบทำลายข้าวของมาอีกอะ นี่แหละมั้งต้นเหตุที่คนเฮ้ยมันลงน้ำไปแล้ว
ยังไงตาย
ต้นเหตุที่ต้องวิ่งหนีว้าย โอ้ยมันพ่นใส่โอ้ยทุกคนไฟมันโดนเดี๋ยวแป๊บนึง เราหนีออกมาก่อนดีกว่าไหม
หนีเถอะค่ะพี่กุ๊ก
โอเคหนีอย่างนี้เอาไม่ใช่ ไปกันต่อทุกคน ไปเฮ้ย อันนี้คือบ้านโอเคเฮ้ย
เฮ้ย
ในบ้านนี้พี่กูว่ามันมีพลังงานบางอย่างนะทุกคนลองซูมเข้าไปดู ว้าย
เฮ้ย
ผีไร้บ้าน แฟนจีย่าไง
จริงด้วย
ไม่ใช่แฟนหนูค่ะ
ไรบ้านเหมือนกันเลยนะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อว่ะใส่เสื้อเหมือนกันเลยอะ
อันนี้เทรนหนูช่วงนี้เขาฮิตกันอยู่อยากเป็นคนที่แบบเรียกร้องความสนใจไง
อ๋อเอาเหรอ อ๋อโอเคไปกันต่อ ทุกคนอันนี้ลองมุมกว้างดูสูงมุมสูง นี่ พี่ช่วยดูด้วยนะพี่กูตาไม่ค่อยดีเลยอะ
หนูจับตาดูอยู่นี่นะคะพี่กุ๊ก
โอ้ย นี่คือตอนนี้นะเรานอกจากเราจะเจอปีศาจกวางแล้วเราจะเจอปีศาจอะไรทุกคนเรามาช่วยกันดู ว้าย
อุ้ย
ตัวอะไรกระโดดลงน้ำตัวเอี้ย
เฮ้ย
มังกรคอมมานโดเหรอมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเดี๋ยวดูมุมสูงสิ ว้าย
พี่กุ๊ก
ซากอะไรเนี่ย
อะไรคะ
หรือว่างานนี้หรือเปล่าที่พี่กุ๊กจะให้หนูไปอะงานโครงกระดูกหนูไม่ไปนะ
เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวนะดูจากรูปลักษณะอันนี้มันงานโครงงานปาร์ตี้โครงกระดูกนี่แต่มันเป็นโครงกระดูกอะไรอะจีย่า
นั่นน่ะสิเขาตัวใหญ่มาก
พญานาคค่ะทุกคน
เออนั่นน่ะสิเหมือนงูยักษ์เลยอะแต่เดี๋ยวนะงานปาร์ตี้โครงกระดูกที่เขานัดโอ้จริง นี่จะให้ปินปินไป
ที่ละ หนูไม่ไปค่ะ
หรือว่ามันจะเป็นงานที่หลอกเราไป
เราไปกินตับ
เฮ้ยกินแล้วก็ให้เหลือแต่โครงกระดูกเหรอ
งั้นเราโดนต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
ชนเผ่ากินคน
ชนเผ่ากินคน
พี่กุ๊กหรือว่างานที่พี่กุ๊กจะให้วินวินไปอ่ะมันหลอกเราหรือเปล่าคะตัวนี้
ก็เป็นไปได้นะเฮ้ยเรามาดูกันต่ออ่ะอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรอย่าเพิ่งไปเชื่อในสิ่งที่เห็นเราดูกันก่อนทุกคนเราลุ้นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเราเฮ้ย
อุ้ย
นี่ไงโครงกระดูกอีกอันแล้วอะ
พี่กุ๊กเดี๋ยวหนูถอดเสื้อให้พี่กุ๊กไปแทนหนูนะ
เฮ้ยไม่ไปแล้วเฮ้ยแต่มีเกลือมีแต่เหลือแต่โครงกระดูกอะ ทุกคนดูดิ
โหมันใหญ่มากนะพี่กุ๊ก
หัวยักษ์ฟันแหลมคม
กัดทีนึงนี่หายไปทั้งตัวเลยค่ะพี่กุ๊ก
นั่นน่ะดิเฮ้ยทุกคนหลังจากที่เราเจอโครงกระดูกแล้วเราก็ไม่กล้า
อุ้ย
ตรงแม่น้ำก็มี
เอาอีกแล้ว
ทำไมมันเยอะจังเนี่ย
3 ตัวแล้วนะคะ
จริงเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปเพื่อพิสูจน์หลักฐานทุกคน ออกมา ทุกคนออกมาอย่าไปใกล้ตรงนั้นมันมีคนปีศาจกินคนมีชนเผ่าเกี่ยวว้ายอ้าวอ้าว
ว้าย โอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
ไปกันเถอะไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยปีศาจกินคนอ้าหนีแล้ว